ชบ
ต้อนรับเข้าสู่เบรกที่ 2 นะครับ
ครับ
แต่เด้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 คอยขึ้นหมักเด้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 
อืม
หมักแห้งเลย
พี่น้องทั้งบ้านก็มักนะครับ
แม่นปะ
ครับ
มักช่วงเขาช่วงออกนี่แหละมักหลาย
อืม ปาที่มันบอกว่าซักผ้าอยู่ก็ได้หยุดซักผ้ามาฟ่อนหน้าเวทีนะครับ
เออ ครับเออ
นะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามลูกอีสานทั้งรายการฟ้าวันใหม่นะครับหลายผู้หลายคนก็หัวจะมาเปิดพ่อนะครับ
yes ครับ ครับ
บางคนแฟนคลับก็หาบ่ท่านในพ่ออยู่นะครับ
ครับผม
อืม
โดยเฉพาะพี่ละไมนี่ติดตามมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งจะเจอ2วันนี้ว่าสมวานนะ
ครับ
ครับผม
ครับพี่ละไมก็ดูทุกวันตอนนี้นะครับ
อืม
ครับ
หัวจะได้เบิ้งนะครับ
น้องแกมก็เข้ามาแล้วนะ
ครับ
ครับ
ครับป้าทีอุดรน้องนุชจุมพรน้องหลาร้อยเอ็ดนะครับขอขอบคุณพี่ขนมเทียนสทอำนาจสทสำราญสทก้านนะครับแล้วก็พี่เพียวแล้วก็พี่รองนายกขนมเทียนนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหลักห้าอันนี้ก็เป็นแฟนคลับของเขาพร้อม
อืม ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าทางคนที่คอยเรื่องบ่ได้คือพี่สสนิติรัตน์สุนทรวร
อืมดูอันนี้
นะครับ
เบิ้งสุกมือเลย
ขาประจำ
อืม
สสประชาธิปัตย์สมุทรสาครสมัยนาได้อีกมีแต่คน
ครับ ตื่นเต้น
ครับผม
หักเลย
ลูกดึกตื่นเช้า
ลูกเด็กตื่นเศร้า
อืม
นะครับ
นะครับอ่ะบัดนี้เบิ้ง
ของดี
ของดีอีสานแล้วก็
ครับผม
คือเมื่อสักครู่นี้รายการเขาจะมีวันนี้ในอดีต
อ่า
อืม
นะครับบัดนี้ช่วงนี้ช่วงที่สุดในโลก
เอาเบรกนี่ก็ได้ดอกซื้อชว่าช่วงตึกซื้อพ่อเจ้าของ
ระยะนี้หรือเบรกนี้
<laughs> เออ
จะเข้าสู่ เรื่องราวที่สุดในโลก
ครับ
ครับ
พี่น้องไปเบิ้งนักกีฬาที่ใส่รองเท้านักกีฬาคู่แรกของโลก
อืม ครับ
ครับผม
เป็นของไผ่นะครับพี่น้องครับไปเบิ้งนะครับรองเท้ากีฬาคู่แรกของโลกนะครับมนุษย์เฮามีการใส่รองเท้ามาโดนเป็นเวลาหลายพันปีนะครับรองเท้าของชาวจีนก็เฮ็ดมาจากผ้านะครับส่วนรองเท้าของชาวฮอลแลนด์ก็ทำมาจากไม้เรียกว่าชาบ็อกหรือคอสส่วนรองเท้าชาวอเมริกันอินเดียทางเหนือเพิ่นก็สิเฮ็ดจากหนังสัตว์ต่อมาชาวอเมริกันแล้วก็อินเดียทางใต้เพิ่นก็ได้ใส่ขนสัตว์ที่ ขนสัตว์นะครับบ่ว่าจะเป็นเอามามีน้ำยางพาราน้ำยางพาราดิบเนี่ยครับเพราะฉะนั้นนี่แหละวิธีการที่ ซอยยางพาราให้มีราคาบ่ต้องห่วงครับยางพาราห่อหุ้มเท้าโดยน้ำเท้าไปจุ่มในน้ำยางพาราดิบ
ครับ
อืม
ทำเหมือนรองเท้าต้นแบบเลยทีเดียวเมื่อปีคศ
ครับ
1830 นะครับชาร์ลส์กูดเยียร์ชาวอเมริกันนี่แหละครับผู้เฮ็ดรองเท้าคู่แรกของโลกเพิ่นก็ได้มีการวิจัยเรื่องยางนะครับเพิ่นค้นพ้อแบบบังเอิญเด้
ครับ
ห้า
อืม
ฟุกๆในที่สุดเพิ่นก็ได้เอายางพารา สามารถหดได้ยืดได้ยุ่นได้อยู่ในศตวรรษที่19จึงกลายเป็นอุตสาหกรรมรองเท้า
ครับ
อืม
คู่แรกที่สุดในโลก
อืม
นี่แหละครับอันนี้คือภาพใหม่ที่สุดเด้
ครับผม
ภาพเก่ามันก็มีอยู่แต่ว่านี่ข่อยเฮ็ดเป็นภาพใหม่บัดนี้มาเบิ่งช่วงของแซ่บอีสาน
ครับ
นะครับเบรกของแซ่บอีสาน
ห้า
นะครับของแซ่บอีสานมื้อนี้เสนอแกงเห็ดแกงเห็ดมีส่วนผสมอีหยังแน่
เออ
ครับ
ก่อนอื่นหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ต้องหม้อกับกระทะแหละครับ
อ่า
ครับผม
น้ำนี่ขาดบ่ได้
อันนั้นว่า อันนั้นว่าเป็นส่วนผสม
ครับ
นะครับมีน้ำมีกระทะมีหม้อแล้วก็ใส่เครื่องมีพริกมีข่ามีตะไคร้
ครับ อืม
อืม
มีผักอีตู บางคนใส่ผักขา
ฮะ
ครับ
หรือผักชะอมแล้วไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันมาแจงเห็ดของข่อยมันแซ่บส่ำใด
ครับ
บางคนที่ใส่ผักติ้วก็ได้บางคนที่ใส่ผักขาก็ได้นะครับน้ำแดงๆเนี่ยจะว่าแซ่บกว่ามันจะมีเห็ดไข่เห็ดปวกกิ๊กเห็ดปวกตาบเห็ดละโงกบ้านเฮาจะมีหลายเห็ดนี่คือแกงเห็ดภาคอีสาน
ครับ
ครับ
ส่วนผสมก็คือตามจ่าพงบอกไปแล้วนั่นภาษาอีสานวรรณคำวันนี้ขอเสนอคำว่าบ่แม่นบ่แมน
ครับ
อืม
บ่แมนนี่แปลว่าไม่ใช่
ครับ
บ่แมนบ่แมนข่อยบ่ได้เห็นข่อยบ่เห็นข่อยบ่เห็นบ่แมนบ่แมนบ่แมน
แสดงว่าไม่ใช่
เขาว่าจ่าพงเป็นแฟนกับอ่ำแม่นบ่บ่แมนเขาบอกว่าจ่าพงเป็นแฟนกับแพนเค้กกันบ่บ่แมนไม่ใช่
เออ
อ๋อ
นะครับแต่คนที่ใช่คือใครเฮ้ยยุยกินแล้วนั้นโวเลียน
ครับผม
สถานที่สำคัญของอีสาน
ครับ
พี่น้องไปเบิ่งเรื่องภาคอีสาน20จังหวัดมีแต่แนวดีๆมี
อืม
ครับ
ครับ
แต่แนวงามๆพี่น้องไปเบิ่งพระธาตุท่าอุเทน
อืม
พระธาตุท่าอุเทนนี่เป็นพระธาตุประจำคนที่เกิดวันศุกร์นะ
ครับ
ครับ
แต่ธาตุพนมนี่เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์คือข่อยนี่
ครับ
อืม
นะครับเจ้าเกิดวันหยัง
เกิดวันศุกร์
วันศุกร์เจ้าเกิดวันหยัง
วันอังคาร
ข่อยเกิดวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
พี่น้องครับประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมซึ่งรูปทรงคล้ายกับองค์พระธาตุพนมมีศิลปกรรมและก็เป็นปูชนียสถานอันสำคัญและก็อีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งบรรจุองค์พระธาตุของพระอรหันต์อัญเชิญมาจากกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าซึ่งมีงานกราบนมัสการนะครับพระธาตุขึ้นในมือวันที่13ค่ำแรม1ค่ำนะครับวันขึ้น13ค่ำแรม1ค่ำเดือน4ของทุกปี
ฮะ
อืม
นี่คือของดีภาคอีสาน
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่น้องอยากกู้อยากเห็นเฮาก็เสียวมาตีแพร่มาเผยแพร่
อืม
ครับผม
ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นในรายการลูกอีสานช่องฟ้าวันใหม่มองนี้มองเดียวเท่านั้น
ครับ
ครับ
ถ้าอยากเบิ่งเรื่องจังซี่เป็นความรู้เขาก็หมุนมาช่องฟ้าวันใหม่
อืม ฮะ
หมุนมาแล้วจะเริ่มซื้อสินค้าของเขานำถ้าอยากให้พวกเขาอยู่รอดเพราะว่า
ครับผม ครับ
เออ
บ่มีเงินเดือนจ่ายเนี่ยแต่ว่าซื้อสินค้าพวกเขา
ครับ
ครับผม
นะครับ
แม่นครับ 023080555นะครับ
พระอาจารย์ พระอาจารย์วรภิกขุเพิ่นบอกว่าอาตมาไม่สบายหลายวันแล้วว่าซั่นเด้นะครับ
โอ้ขอให้หายเร็วๆนะครับอาจารย์ครับ
เพิ่นว่าจะสิดีขึ้นแล้วก็ส่ง SMS มา
ครับ
ครับผม
บอกแฟนคลับฟ้าวันใหม่นะครับ
ครับขอกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วย
อืม
ครับผม
พระอาจารย์ท่านดูแต่ว่าไม่ได้ดู
นะครับเจ้าอย่าไปหลงมาเจริญพรพระอาจารย์เจ้าอย่าไปว่าได้นะ
<laughs> อ่ะจากอีสานนะครับไปเยี่ยมยามพี่น้องทางใต้นะครับที่สมุยนะครับเพิ่นบอกว่าตื่นพายุงวงช้างกลางทะเลเกาะสมุย
อืม
มันสิจริงแท้บ่ไปเบิ่งกันนะครับจากเดลินิวส์ฮะเพิ่นบอกว่าได้เกิดปรากฏการณ์นะครับพายุหมุนหรือพายุงวงช้างขึ้นกลางทะเลนะครับระหว่างอำเภอเกาะสมุยและก็อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับ เป็นพายุสายน้ำขนาดใหญ่นะครับโดยพายุดังกล่าวได้ดึงน้ำทะเลขึ้นไปในอากาศนะครับนี่เห็นภาพอยู่นี่นะครับ แล้วก็เป็นเวลาประมาณ 2-3 นาทีนะฮะก่อนสลายตัวไปทั้งนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นเต้นให้แก่นักท่องเที่ยวและกับประชาชนขณะอยู่บนเรือเฟอร์รี่จากอำเภอเกาะสมุยมุ่งหน้าสู่อำเภอดอนสักเนื่องจากสามารถเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวได้อย่างชัดเจนนะครับและก็ใกล้ชิดจังใดก็ตามพายุหมุนในครั้งนี้นะครับบ่ได้สร้างความเสียหายแต่อย่างใดเนื่องจากเกิดขึ้นกลางทะเลนี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่า
อืม ครับผม
ผมก็เคยนั่งเรือเฟอร์รี่นะครับจากดอนสักไปที่เกาะสมุย ขณะที่เรือออกนะครับพี่จ่าเถาะ
เป็นยังไง
บ่รู้สึกโตครับ
อ๋อ
จังหวะเรือสีฮอดเกาะสมุยแล้วจังฮู้ว่าเรือสีฮอดเกาะสมุยนะครับ
อ๋อนะครับ
มันนิ่มมากเลย
แม่นบ่ครับ
ผมไม่เคยนั่งนะครับผมนั่งแต่เรือยอชต์นะครับ
ครับ โอ้โห
อ๋อแล้วหยอดไปมันหยอดไปจังได๋ยอดยอดชี้ไปแล้วเหี่ยวยอดยอดนี่บ่
แล้ว ก็ ไททานิกลำใหญ่ๆนะ
โอ
โอ้
ไททานิกลำเล็กๆไม่
บ่ธรรมดา
้
เคยนั่งนะครับ
ครับ
ไททานิกนั่งไปกินข้าวไปนั่งแล้วก็คุยไปนั่งนะครั่บ
นี
อ๋อไททานิกผมก็เคยนั่ง
ครับ
ยอชต์ผมก็เคยนั่ง
ใส่เครื่องคู่โบต้า
ผมเคยนั่งมาหมด
ใส่
เออ
ในความฝันเมื่อคืนนี้ผมฝันว่าผมได้นั่งเรือ้ยอชต์
โอ
นะครับผมบอกว่าสาวระนองบอกว่าฝากคิดถึงจ่าพงด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นะครับกับคุณน้องนุชอยู่ชุมพรเป็นยังไงนะครับฝนตกไหมพี่น้องชาวใต้นะครับ
อืม
พี่น้องทางเหนืออุตรดิตถ์เป็นทรงข่าวมาบอกว่าอากาศหนาวนิดๆนะครับ
ครับ
หนาวเพราะออยมอยนะครับ
อืม
เพราะออยมอยนี่เป็นภาษาอีสานนะครับแปลว่าออยมอย
ครับ
หนาวบ่หลาย
หนาวบ่หลายนะครับหนาวนิดๆเพราะออยมอยนะครับเพราะมีเสื้อ
หนาวหน่อยๆอ้อยมอย หนาวนิดๆ
เออโอ้ครับผม
นะครับ สาวอยุธยาเปลือยท่อนบนนะครับ
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่ใส่แล้วก็ดับปริศนาคาห้องพักเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่
โอ
เออ
นะครับอ้ยู่เชียงใหม่
ยเนาะ
เป็นคนอยุธยาแต่ว่าไปไต่เชียงใหม่
นะครับ ครับผม
ครับ
ครับ
เอาเรื่องเล่าสิเป็นยังไงนะครับมาติดตามไปน้ำกันกับพ่อใหญ่ทอนะครับพี่น้องครับสาวอยุธยาวัย
ผม
27 ปีดับปริศนาภายในหอพักเมืองเชียงใหม่
อืม
สภาพศพเปลือยท่อนบนนะครับพี่น้องคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วบ่ต่ำกว่า3 วัน
ครับ
เจ้าหน้าที่พบรอยเท้าค่ายผู้ชายบนพื้นเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เร่งรวบรวมหลักฐานหาสาเหตุการตายที่แท้จริงครับพี่น้องครับ ทางด้านร้อยตำรวจเอกนะครับณัฐรัตน์ครับเดือนเท้านะครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งว่ามีกลิ่นศพนะครับเน่าโชยออกมาจากห้องพักชั้น2นะครับของหอพักแห่งหนึ่งในตำบลช้างเผือกพร้อมกับพันตำรวจเอกนะครับ ดุลเดชานะครับอาชาสมิทกุลนะครับผู้กำกับการแพทย์นะครับโรงพยาบาลมหาราชบอกพยพงศ์มหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
ครับแมนครับ
ครับ
พร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธินะครับร่วมใจเชียงใหม่นะครับรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุครับพี่น้องมีกลิ่นเหม็นนะครับเน่าโชยออกมาและนะครับก่อนลูกบิดล็อกอยู่ในนะครับพี่น้องเจ้าหน้าที่กับประสานงานให้แม่บ้านมาไขกุญแจสำรองนะครับเอากุญแจสำรองมาไขเปิดเข้าไปครับพี่น้องครับกับพ่อศพนอสอหน่อยนามสมมติอายุ 27 ปีนะครับบ้านอยู่ตำบลหัวไผ่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้องนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงสภาพขึ้นอืดคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วบ่ต่ำกว่า3 วันครับพี่น้องครับ
ครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าศพผู้ตายนะครับถูก คลุมด้วยผ้าเตียงสีขาวนะครับเอาไว้นะครับเมื่อเปิดออกมาก็พบท่อนบนนะครับเปลือยทั้งกายนะครับเปลือยกายท่อนล่างสวมชุดนอนบางๆนะครับสวมชุดนอนบางๆสีขาวสภาพศพนะครับเริ่มเน่าขึ้นอืดภายในห้องกระทรงกินนะครับพี่น้องครับโอ้แล้วก็พ่อร่องเท้าค่ายร่องเท้าผู้ชายนะครับเพิ่นก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ครับ
ว่า
อืม
ผม
เป็นผู้ใดมาแตะไสนะครับ
อ่ะน่าเห็นใจขอบคุณคุณกบขอนแก่น
นะครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้หลายๆคนที่ส่ง SMS เข้ามาร่วมในรายการเมื่อสักครู่นี้ทนายเสือร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้โทรศัพท์มาแนะนำ
ครับ อืม
ว่า
ว่าพี่โป้งกับสารคามย่ำใดผมก็ยังตอบท่านใดอยู่ว่าผมกับหัวตามา
ครับผม
ฮะ
นะครับก็มีโอกาสก็สิได้เจอกันเพราะว่าจะเป็นฮอด ข่อยมื้อนี้เป็นโดดๆดาดๆไหม
ครับ
เป็นบ่สบาย
เป็นไข่ข่อยบ่สำบายข่อยกินยาข่อยบ่ทันได้กินข้าวข่อยเป็นสั้นไม่อ่านข้าวข่อย
บ่สบาย ครับ
ครับ
เป็นสั้นๆเมื่อคืนนอนบ่ได้โตฮ้อนขึ้นซึ่งเป็นหวัด
อืม
แม่นบ่เนาะ
นะครับอ่านวืบๆวับๆนะครับ
ไปก็เห็นส่งไล่อยู่เบิดคืนเนาะ
บ่ล่ะ
ส่งไปร้อยเอ็ดส่งไปชุมพร
บ่แม่นนะครับแล้ววันนี้ก็มีทนายโออยู่ขอนแก่น
ฮะ
อย่ามาหลีกอย่ามาบอกไปครับไหม
แล้วก็มีพี่นิคมศรีเงิน
ส่งไปไสอีก
ที่ข่อยคิดฮอดนะครับบ่ได้พ่อทนายโอด่วนคิดฮอดทนายโอ
เออ
แม่นบ่
ขอนแก่น
ครับ
นะครับ
สุขดีสำบายอยู่จังได
ทนายโอ
ครับ
ก็บ่ฮู้
หรือคนทางไหนกันแน่แม่นบ่นี่ตาเถาะ
นะครับ
นะครับส่ง
โอ้ยทุกมื้อนี้แม่งบ่ได้เศร้าบ่กันเลยฮะ สวนกันเลยเนี่ย
นี่คือกินน้ำเขินเขินเขิน
เออ <laughs> รักดอกยังหยอกเล่น
นะครับ นะครับ
นะครับ
ว่าเจ้าเหรียญล่องใจเจ้าเบิ้งนะครับ
ครับผม
ว่ามันสิเย็นจังน้ำหรือมันสิห่อนจังไฟนะครับ แต่บ่กินกระเทียงมาแม่นะครับส่งไปร้อยเอ็ดหรือส่งไปชุมพรก่อน
โอ้ยสมมุติแม่เนาะมีแต่น้องลูกหลานข่อยได้นั่น
เรื่องที่นะครับ
ธรรมดาล่ะคนเสน่ห์แรงนะครับ
นะครับไปทอดไซละ
หนุ่มน้อยไฟแรงไฟลุกบึ้มๆนี่บ่
น้องตั้มไปทอดไซแล้ว
เอาไปเบิ่งข่าวอีกจักข่าวหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะครับเพิ่นบอกว่าแม่เช็ดล้างปืนเตรียมขายลูกชายมายื้อแย่งโดนกระสุนเจ็บนะครับ
ครับผม
โอ้ นายดีไปเลย
ตายตายตาย
นี่แหละครับมันบ่เข่าไผออกไผนะครับลูกปืนเนี่ยฮะ
มันเข่าท้องลูกเลย
<laughs> จากแนวหน้าครับร้อยตำรวจโทไพฑูรย์ปทุมนะครับร้อยเวรสภ.บางจักอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะเพิ่นได้รับแจ้งว่ามีเหตุมีผู้ถูกยิงนะครับได้รับบาดเจ็บที่บ้านเลขที่ 70/4 หมู่ 3 ตำบล 400 อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญเนี่ยนะครับในที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวท่าสีชมพูอองตองนะครับพบนางรัตนาม่วงชุมอายุ 57 ปีเป็นเจ้าของบ้านนั่งอยู่หน้าบ้านได้มีอาการตื่นตระหนกครับด้านผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ได้นำส่งโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญก็ทราบชื่อว่านายสาโรจน์ลำบริสุทธิ์ บาดแผลถูก กระสุนอาวุธปืนลูกโม่ไม่ทราบขนาดยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใต้ข้อศอกด้านซ้ายกาสาเหตุการเนื่องมาจากว่าผู้เป็นแม่เนี่ยนะครับเอาปืนนั้นออกมาเสร็จทำความสะอาดเตรียมไว้ตะขายแต่ลูกก็ไม่
ครับผมอ่ะ
นี่แหละครับ
แย่งไปนะครับ
เสียดายอ่ะบ่อยาก
เทวดา
ครับ
คนขายพ่อใหญ่จ่าพงนะครับ
ครับผมอ่ะบ่อยากจากแต่เวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหนักจนมาหมดเวลาหมดพอกันไหมมื้ออื่นสบายดีครับ
ครับ
ครับสบายดีครับ
สวัสดีครับ